เน็ตบ้านล่มครับวันนี้เลยมีโอกาสมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับระบบ backup ภายในบ้านของผมนะว่าผมใช้อะไรแล้วระบบต่างๆยังปกติไหมสมาร์ทโฮมล่มไหมวันนี้ไปดูกันครับ อินเทอร์เน็ตเส้นหลักในบ้านของผมก็คือเป็น T Broadband Fiber ที่มีเราเตอร์แถมอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ต่อเข้ามาที่ระบบต่างๆในบ้านของผม แต่วันนี้มันล่มครับด้วยกระรอกหรือไก่อะไรก็ไม่รู้นะครับทำให้ผมก็ต้องสลับมาใช้ระบบ backup ของผมนั่นเอง ซึ่งระบบ backup ของผมก็คือ สิ่งนี้ครับ เป็นเราเตอร์ 4G จากทาง MikroTik พร้อมกับซิมรายปีของ NT ที่ใส่เข้าไปนะฮะซิม NT อันเนี้ยผมเคยรีวิวไปเมื่อปีที่แล้วนะที่แบบว่ามันไม่จำกัดความเร็วไม่จำกัดปริมาณรับเท่าไหร่อะไรก็ใช้กันไปได้เลยนะครับแถวบ้านผมเนี่ยรับได้ความเร็วประมาณ 30 เมกะบิตสำหรับขาดาวน์โหลด แล้วก็ 10 เมกะบิตสำหรับขาอัปโหลดนะพูดง่ายๆว่ามีเน็ต 30 30 ใช้กันนั่นแหละนะและทีนี้คำถามแรกเลยเน็ตเส้นหลักที่เป็นไฟเบอร์ล่มไปมีปัญหามีผลกระทบอะไรไหมตอบให้ว่ามีครับแต่อันนี้คนปกติทั่วไปก็อาจจะไม่เจออะไรเพราะว่าบ้านผมก็แปลกในระดับหนึ่งนะฮะสิ่งที่ได้รับผลกระทบก็คือบริการทุกอย่างที่เป็น Public IP ครับไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาจากนอกบ้านด้วย VPN นะครับหรือว่าการที่ผมเปิดเซิร์ฟเกมและให้เพื่อนเข้ามาเล่นนะฮะคือ Public IP อ่ะมันเป็น IP ที่แบบว่าเห็นได้จากโลกอินเทอร์เน็ตตรงๆนะครับแต่พอมันล่มไปแล้ว มันก็ไม่มีไงไม่มี Public IP มันก็เลยไม่รู้จะเข้ามายังไงนะเพราะว่าเน็ตมือถือเนี่ยไอซิมพวกนี้มันเป็น private IP ที่มันโดน NAT มาแล้วนะครับแต่เน็ตบ้านผมเนี่ยมันเป็น Public IP อ่ะทีนี้คำถามต่อไป Smart Home ล่ะเป็นยังไงบ้างนะฮะ บอกว่ารอดครับ Smart Home ในบ้านผมทุกอย่างยังใช้ได้ปกติดีไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าผมออกแบบไว้ตั้งแต่แรกแล้วเป็นระบบ local นะหมายความว่าไม่พึ่งคลาวด์เลยนะครับที่แบบว่าพวกเปิดปิดไฟสั่งอะไรในบ้านเนี่ย คือทุกอย่างมันจะวิ่งมาหาเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ก็คือหมายความว่าถ้าเน็ตดับไปเนี่ยทุกคนก็ยังใช้ระบบสมาร์ทโฮมได้ปกติดีอยู่นะแต่เมื่อกี้น่าจะมีคนบ่นละถอดไปแว็บนึงเนี่ยไม่รู้เขาดูอะไรกันอยู่หรือเปล่านั่นแหละแล้วก็คือถ้าไม่มีเน็ตพื้นฐานทั่วไปยังใช้ได้แต่สิ่งที่จะได้รับผลกระทบของสมาร์ทโฮมก็คือการที่คุณจะเข้ามาจากนอกบ้านนะเพราะว่าบ้านผมอะผมออกแบบไว้สมาร์ทโฮมให้เข้ามาด้วยวิธีการ VPN นั่นเองนะครับแต่แน่นอนมันพอมัน VPN ไม่ได้แล้วมันก็เลยเข้าไม่ได้นะครับแต่ไม่ต้องกลัวไปเพราะว่าผมมี backup อีกชั้นหนึ่งของระบบสมาร์ทโฮมผมนะก็คือเข้าได้ผ่านคลาวด์นั่นเองนะครับก็คือใช้บริการคลาวด์มุดท่อเข้ามาผ่าน private IP ผ่านอะไรเข้ามาได้เหมือนกันนะครับดังนั้นสรุปได้ว่า สมาร์ทโฮมทุกอย่างก็ยังใช้ได้ปกติดีอยู่เพียงแค่ว่าจากคุณที่เข้ามาชนเข้าบ้านตรงๆเป็น VPN มา ก็อาจจะวิ่งผ่านคลาวด์แล้วค่อยกลับเข้ามานะครับส่วนบริการที่เป็นแบบว่าต้องใช้เน็ตพวก Spotify พวก Google พวกอะไรแบบนี้ที่แบบว่ามันต้องวิ่งออกเน็ตแต่บริการสตรีมมิ่งอ่ะทุกอย่างก็ยังปกติดีนะครับเพราะว่ามันยังมีเน็ตอยู่และใครโทรมาตอนนี้ เมื่อกี้ถึงไหนละการใช้งานนะครับการใช้งานทั่วไปไม่มีปัญหาอะไรนะครับเข้าเว็บหาข้อมูลนู่นนี่เล่นเฟซอะไรแบบนี้ใช้ได้ดีไม่มีอะไรนะครับก็คือกดแล้วก็มาปกติดีเพราะเน็ต30 เมกก็เหลือๆแล้วนะฮะแต่จะมีอยู่จุดหนึ่งครับจุดที่เวลาคุณดูคลิป 4K ปกติแล้วเวลาคลิกเข้าไปถ้าเป็นเน็ตไฟเบอร์นะคือมันจะแบบมาทันทีเลยไม่มีโหลดไม่มีอะไรแบบนี้แต่พอเปลี่ยนมาใช้เน็ตนี้มันก็จะแบบว่าสัก 2-3 วิมันถึงจะมาอะไรแบบนี้คือมันแบบว่ามันจะ buffer ช่วงแรกแป๊บหนึ่งนั่นแหละแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าจาก1กิกะบิตมันเหลือท่อแค่30 เมกอ่ะ มันก็เลยมี buffer นิดหนึ่งนะครับทีนี้ก็จะมีปัญหากับการที่ว่าใช้หลายๆคนนิดนึงนะครับแต่มันนิดนึงจริงๆตรงที่ว่าอย่างเช่นเวลาผมคุย Discord อยู่เปิดกล้องแชร์จอทำทุกอย่างใช้เน็ตแบบว่าต่อเนื่องและ latency ต้องต่ำเพราะว่า Discord มัน real time ไง ก็คุยได้ปกติแต่ถ้ามีใครในบ้านผมกดดูคลิปใหม่ปุ๊บ ไอ้ช่วงนั้นแหละไอ้ช่วงนี้เน็ตมันเต็มท่ออยู่แป๊บนึงนั่นแหละจะทำให้ Discord ผมกระตุกอยู่แป๊บนึงนะคือแบบว่าถ้าเดิมๆอ่ะมันไม่มีปัญหาอะไรไงเน็ตมันเหลือท่อมันเหลือมันก็เลยไม่เกิดเหตุสิ่งนี้แต่พอ30 เมกอ่ะมันแย่งกันออกมันก็เลยแบบว่ากระตุกสักแป๊บนึงสักวิสองวิก็หายเป็นปกติดีแล้วนะแต่ปัญหาเนี้ยก็สามารถแก้ได้ถ้าคุณ config เราเตอร์ของคุณนะให้แบบว่า Discord คือสิ่งสำคัญเครื่องนั้นคือสิ่งสำคัญให้ bandwidth กับมันก่อนอะไรแบบเนี้ยมันก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะฮะและอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของ live stream ครับเน็ตอัพโหลด10 เมกไลฟ์ได้ครับ 720p ไลฟ์ได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าบอกว่าจะไลฟ์ 4K อันนี้ก็ไม่ไหวนะเพราะว่า 4K มันใช้ bandwidth ประมาณ 30 เมกะบิตต่อวินาทีซึ่งมันเกินอัพโหลดที่ผมมีไงเพราะผมมีแค่ 10 แต่ถ้าคุณจะไลฟ์30 มันก็ต้องอัพซิมอัพเน็ตอะไรให้มันแบบว่าแพ็กเกจที่ใหญ่กว่านี้หรือแบบเครือข่ายที่ดีกว่านี้นะเพราะอันนี้มันคือแบบว่ามันเป็นปกติของ NT ย่านนี้คลื่นนี้อะที่ว่ามันจะได้อัพโหลดแค่นี้นะฮะก็อัพไปมันก็ไลฟ์ได้แล้วนะคือเอาจริงๆอ่ะ หลายๆคนชอบพูดว่าการไลฟ์ต้องใช้เน็ต1กิกะบิตต้องใช้เน็ต2กิกะบิต ผมก็อยากจะถามกลับไปว่าเมื่อก่อนตอนที่มันยังไม่มีเน็ต1กิกะบิตอ่ะ คุณไลฟ์กันยังไงวะ คือผมก็ไลฟ์มาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่เน็ต1กิกยังไม่มีตั้งแต่แบบ 10-20 เมกผมก็ไลฟ์ได้แล้วนะคือไม่จำเป็นนะขอแค่เน็ตนิ่งครับเน็ตไม่ต้องเร็วแต่เน็ตนิ่งเน็ตเสถียรนะแบบว่ามันไม่มีหลุดไม่มีกระตุกไม่มีอะไรแบบนี้มันก็ไลฟ์ได้ดีแล้วนะสรุปครับระบบ backup บ้านผมตรงนี้ก็คือทุกอย่างยังปกติดีอยู่ยกเว้นการที่คุณจะเข้ามาจากนอกบ้านเป็นหลักนั่นแหละนะ ส่วนความเร็วก็อาจจะต้องแบบว่าเบามือกันสักนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่าตัดขาดจากโลกภายนอกไปอะไรแบบนี้นะสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ ส่วนใครที่อยากดูคลิปอื่นเกี่ยวกับเน็ตก็กดไปครับตรงนี้มีคลิปอื่นให้ขึ้นดูต่อนะครับไปแล้ว